สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชม บอนสีสวยๆสวนพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมจ๋า บอนสีพี่พรทิพย์วันนี้โอ้โหมีไก่หลายตระกูลเลยนะคะ เอฟ ซี มีไก่นะคะตรงหน้าป้าแมวเนี่ยคือไก่อะไรพี่พรทิพย์
ไก่สมพงษ์ค่ะ
นี่นะคะ ไก่สมพงษ์นะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปไล่ทีละชื่อละชื่อมานะคะ ว่ามีไก่อะไรบ้างแล้วราคาเท่าไหร่นะคะ อ่าพี่พรทิพย์ค่าส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ค่าส่งแบบโอนห้าสิบบาท ถ้าเก็บปลายทางเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์โทรของพี่พรทิพย์ก่อนนะคะ นี่เป็นเบอร์โทรพี่พรทิพย์ add ไลน์โทรเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพถ้าบอนสียังไม่ถึง สมมติว่าป้าแมวกับพี่พรทิพย์พรทิพย์ส่งวันนี้อีกสักสองวันถ้ายังไม่ถึงท่าน ให้โทรหาป้าแมว หรือพี่พรทิพย์ก็ได้นะท่านผู้ชมสั่งคนไหนก็ให้โทรหาคนนั้นนะเออเขาจะได้เช็คบอนสีให้ท่านผู้ชมได้นะคะเขาจะได้ติดตามให้นะคะ ถ้าถึงแล้วก็โทรมาบอกป้าแมวมั่งนะคะท่านผู้ชมจ๋าหรือบอกพี่พรทิพย์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูบอนสีพี่พรทิพย์นะจ๊ะสวยๆจ้ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาไล่ที่ไก่ก่อนนะคะนี่เป็นไก่มเหสวนจ้ะ กระถางเท่าไหร่จ๊ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะพี่พรทิพย์ให้ไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วต่อมาเป็นไก่เศรษฐีนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
นี่นะคะ ไก่เศรษฐีก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มาต้นนี้ก่อนจ้ะ
หนุมานหักด่าน
จ้ะมีสองต้นนะคะ หักด่าน
ค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
จ้ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ หักด่านค่ะท่านผู้ชมจ๋าต่อมา
อันนี้หนุมานคลองเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
จ้ะ หนุมานคลองเมืองนะคะ วันนี้พี่พรทิพย์ให้ไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีอยู่สี่กระถางนะคะท่านผู้ชม มีสี่กระถางนะสวยๆเลยนะคะหนุมานคลองเมืองนะคะ ต่อมาด้านนี้จ้ะ
ทิพวารีค่ะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาท
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมทิพวารีนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ฉัตรทินกรค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ
มีสามกระถางนะคะ ฉัตรชินกรค่ะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละสอง
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ฉัตรทินกรนะ ต้นนี้ล่ะ
อันนั้นเป็นตะเคียนค่ะตะเคียนเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่า ตะเคียนทองเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อ้าวต้นนี้จ้า
อันนั้นหนูลืมชื่อเอาไว้
นางมนโทไหม
ไม่ใช่พี่แมว
ไม่ใช่เหรออ่ะผ่านไว้ก่อนเนาะ
ค่ะไม่ใช่ ค่ะ
อะไรวะมันไปไปพี่แมวเคยขายไปทิ้งอะ จำไม่ได้ อ่ะต้นนี้จ้ะ
เพชรเจ็ดสีค่ะพี่แมวเพชรเจ็ดสีกระถางละสองร้อยบาทจ้ะ
จ้ะ โอ้ยด่างแบบนี้นะหนู
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ด่างแบบนี้เลยนะคะสองร้อยบาทนะ
ค่ะ ด่างสวยๆเลยค่ะ ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
อ่ะต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี เพชรเจ็ดสีนะคะ
หนึ่งสองร้อยบาทมีอยู่สี่ต้น
อ่ะนี่นะคะสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะ นี่นะคะท่านผู้ชมสี่ต้นนะคะสี่กระถางนะคะ กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ จะมีอยู่กระถางเดียวที่ด่างสวยเลย แต่สวยทุกกระถางนะป้าแมวว่านะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อืม
กระถางนั้น
สองร้อยห้าสิบนะที่ป้าแมวขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้นะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาด้านนี้ค่ะ
เป็นเท
อ่านชื่ออ่านชื่อ ทองประกายแสดหรืออะไร
ไม่ใช่
นี่
เทพเทวฤทธิ์
จ้ะ
ค่ะเทพเทวฤทธิ์สองร้อยบาท
จ้ะสองร้อยบาทจ้ะองค์หญิงทอฝันจ้ะ
ค่ะ สองร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
มหาเศรษฐีเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ปีมะโรงสองร้อยบาทค่ะมีกระถางเดียว
จ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นระยอง
จ้ะ
ระยองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะซึ่งมีสามใบนะคะขึ้นมาสามใบแล้วนะแต่สวยนะคะท่านผู้ชมกัดป้ายสวยเลยนะ จ้ะอ่ะตอนนี้จ้า
กระถางนี้สองร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ
อะไรเอ่ยระยองเหรอ
ระยองค่ะค่ะอันนี้ก็ก็ระยอง
อ๋อระยองนะคะ จ้ะ โอ้ยนี่ด่างสวยเลย
อันนี้จะเป็นลูกไม้เกาะเกร็ดค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ขนาดเป็นลูกไม้นะเนี่ยยังด่างเหมือนแม่เลย
ค่ะ
กระถางเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยบาททุกกระถางเลยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะเป็นลูกไม้เกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมนี่นะ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ อันนี้ด้วยเหรอ
ค่ะอันนั้นก็ลูกไม้เกาะเกร็ดค่ะพี่แมว
โอ้สวยจังเลยท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยๆเลย
อันนี้จะเป็นเรนู
เลน จ้ะ
เรนูกระถางนี้เอาไปร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะเรนูนะด่างมาแล้วจ้ะ
ติดด่างมาแล้วค่ะ อันนี้ มงกุฎจักรพรรดิค่ะพี่แมวเอาไป
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืมสองร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี สวยๆเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยมงกุฎใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะแถวนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดิหมดเลย
โอ้ย โอ้มันด่างสวยอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะมงกุฎจักรพรรดิจ้ะ
สองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะโอ้ยถาดบางแก้วหน้านี้ล่ะ
สองร้อยบาททุกกระถางค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี โอ้โหหน้าสวยๆเลยนะคะถาดบางแก้วนะเป็นไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชม นะคะ สวยๆเลยนะคะถาดบางแก้วนะ อ่าต้นนี้จ้า
ตอนนี้เก้าทับด่างเก้าทับด่างเอาไปสี่ร้อยบาทค่ะ
จ้ะเก้าทับด่างสี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาจ้ะ
อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์ค่ะ
จ้ะ แต่เขามีติดด่างมาแล้วนะ
แต่หลุด ติดด่างมาใบหนึ่งค่ะพี่แมว
อืมนี่นะคะเออนี่นะคะณเมืองนนท์จ้ะ
ค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สวยนะคะณเมืองนนท์นะเก้าทับก็สวยนะคะเก้าทับด่างแบบนี้ค่ะสวยนะ สองร้อยห้าสิบแล้วเนอะ
ใช่ค่ะเฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบพี่แมว
สองร้อยห้า <laughs> ป้าพี่แมวป้าแมวพูดหยอกเล่นนะคะท่านผู้ชมอันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสี่ร้อยห้าสิบนะ เก้าทับด่างจ้ะ ต่อมาต้นนี้เลยนี่
อันนี้ดารานพรัตน์ต้นนี้เอาไปห้าร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมดารานพรัตน์นะคะ กระแสยังมาอยู่เลยนะคะดารานพรัตน์จ้ะ
อันนี้จะเป็นเพชรจอมทองค่ะพี่แมวด่างมาแล้วเอาไป
จ้ะ อืม
กระถางละสามร้อยบาทค่ะ
จ้ะมีสองกระถางนะคะเอฟ
มีสองกระถาง
ซีมีสองกระถางนะจ๊ะ ต้นนี้จ้ะ
เกาะเกร็ดเจนสองค่ะพี่แมวด่างสวยๆเลยเอาไปสี่ร้อยบาทค่ะ
จ้ะ อืม เจนสองมีสองต้นนะคะนี่นะเขาถามว่าเจนหนึ่งเจนสองแยกกันยังไงพี่พรทิพย์
มีสองต้นค่ะ ก็จะดูที่เม็ดกัดเม็ดแล้วก็กัดสีค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะอันนี้จะมีสีเหลืองสีชมพูสีขาวเลยแล้วเม็ดจะจะเข้มกว่า
อืม จ้ะ
ค่ะ อันนั้น
ขอเกต
เขาลูกค้าเอาแล้ว
ไม่แตกต่างกันไหมอันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
นี่นะคะ คือเป็นเจ็ดขอเกตเจนสองนะคะ นี่นะ เดี๋ยวพี่บันทิพย์ต้องหาเจนหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูหน่อยอ่าจ๋าตอนนี้จ้ะ
โอเค อันนี้ยอดมงกุฎติดด่างมาแล้วอ่ะ
จ้ะ
ให้ให้ไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ ถูกมากนะเนี่ยแล้วสีเขาสวยเลย แล้วนพเก้าใช่ไหมเหลือต้นหนึ่งน่ะ
แล้วเก้าอยู่นู่นพี่แมวต้นนั้นยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปต้นนู้นเนาะอ่ามาต้นนี้จ้ะ
อันนี้เพชรสุวรรณโชค เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ ด่างสวยทุกกระถางเลยนะคะ เอฟซี
ค่ะ
นี่นะคะเพชรสุวรรณโชคด่างแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ราคานี้ถือว่าจับต้องได้แล้วนะถูกมากแล้วก็สวยด้วยด่างแบบนี้ จ้ะ
กระบี่นายร้อยสี่ร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะกระบี่นายร้อยนะคะสี่ร้อยบาทโอ้โห ด่างฮาร์ปสวยอ้าวนี่สวยจัง
แพนด้าด่างเป็นไม้แรของปีที่แล้วค่ะ
จ้า จ้า
ไลน์นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี Panda นะคะ ชื่อน่ารักมากเลยนะคะเขานี่นะคะ กัดสีแบบแบบนี้นะยิ่งโตเขายิ่งสวยนะคะแพนด้านะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้ค่ะ
วิชุดาต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะวิชุดาเป็นบอล บอลป้ายแล้วหนู
ค่ะ
อันนี้
เป็นตระกูลยักษ์ค่ะพี่แมว
จ้ะ นางวิชุดานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขาจะป้ายแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะวิชุดานะแล้วต้นนี้ล่ะ
เทพอมรินทร์ค่ะพี่แมวเหลือสองต้น
จ้ะ
ต้นละร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะคะ มีสองต้นต้นนี้ต้นหนึ่งนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาทนะคะเทพอมรินทร์นะคะ
ค่ะ
โอ้โหตัวนี้สวยจังเลย
ต้นนั้นหนูก็ลืมชื่อนะพี่แมว
นะมันสวยมากนะเป็นฟอร์มกอเลยเนี่ย
ใช่ มัน
สวย
เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ปลายใบเขาเนี่ยน่าจะด่างเนอะเขาเหมือนตุลาการอะ
เออใช่พี่แมวตุลาการ
ใช่ไหม
ใช่ตุลาการแผง
ถูกมากนะร้อยห้าสิบอ่ะอืม
มันแผง ก็มันแผง
โอ้โหสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตุลาการนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ต้นเดียวนะ โอ้สวยมากอ่ะ ต้นนี้จ้ะ
อันนี้ตะวันชิงภพ
จ้ะ
ค่ะ เหลือต้นสุดท้ายเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
มหาไทยก็ต้นสุดท้ายค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมมหาไทยนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น สุริยะทรงกฎค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สุริยะทรงกฎนะจ๊ะสวยๆเลยนะคะนี่นะ ปลายใบก็เหมือนจะมีด่างๆมาเนาะแต่เขาสวยนะยิ่งโตสวย
สวยยิ่งโตยิ่งสวยพี่แมว
อืม อันนี้ละหนู
เท้ากระบิลพรมค่ะพี่แมว
จ้ะ
สองร้อยบาท
อืมเขาเป็นบอนป้ายนะคะเท้ากระบินละพรมนะคะมีสามกระถางนะคะ เอฟ ซี สวยๆเลย อ่ะชมพูทวีปจ้ะ
ชมพูทวีปร้อยห้าสิบ
จ้ะโอ้โหป้ายสวยขนาดนี้ร้อยห้าสิบบาท ป้ายโหดมาก มีสามกระถางนะคะชมพูทวีปนะ ร้อยห้าสิบบาทปิ่นรัดไหม
อันปิ่นรัดค่ะพี่แมวเอาไป
จ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้จ้ะ
หนึ่งตะวันพันดาว
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเนาะ
อันนี้บอลกาบตีชดาค่ะพี่แมวโตขึ้นมาสวยมาก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เอาไป สองร้อยบาทค่ะ
จ้ะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตีตีชดานะ นี่นะคะท่านผู้ชมนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ กระถางเท่าไหร่เอ่ย
กระถางละร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้สวยมากนพเก้านะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะ โอ้สวยมาก แล้วก็ป้ายทุกใบนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่ป้ายนะโหลดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะคะนี่นะร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ดูสิคะ เอามาต้นนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็น โชคล่ำซำค่ะพี่แมว เขาแผง
จ้า
แต่เขาติดด่างมามั่งแล้วเนี่ย
จ้า อืมอืมไปใบด่าง
เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ โชคล่ำซ้ำนะ อ้าว
ปลาบูทองก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่แมว
จ้ะทศกัณฐ์จ้ะ
ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยบาท
ทศกัณฐ์หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่ทศกัณฐ์หมดเลยนะคะ ต้นเนี้ยเป็นต้นแม่ยักษ์ปักหลั่นนะคะ เอฟ ซี ต้นแม่ยักษ์ปักหลั่นนะคะนี่นะคะแมวผ่าดูนะ อันนี้คือใบใบเขา แก่แล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือใบ ใบหลอดใหม่ใบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมใบหลอดใหม่เขานะคะเขาจะป้ายแบบนี้นะคะ ตอนแรกเขาก็ยังไม่ป้ายนะคะ นี่คือเป็นใบแรกๆเขาใช่ไหมพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
นี่เขาจะกัดสีเป็นแบบเนี้ย ออกมาเขียวๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ พอโตมาเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะสีเขาเริ่มออกมาแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดขึ้นเรื่อยค่ะพี่แมว
อืมพอ พอขึ้นมาแต่แต่ยักษ์ปักหลั่นคือสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยเป็นเขียวเป็นเขียวนะคะท่านผู้ชม ลายเขียวจุดขาวนะคะ เป็นลายไทยนะคะ นี่ ต่อมาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไป เป็นมันเหมือนกับไอ้หนุมานนะนะแต่ไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
นี่นะยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชมนี่ บางต้นเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะ นี่จะออกเป็นใบแบบนี้เลยนะคะ นี่คือเป็นใบแก่เขานะคะ เดี๋ยวป้าแม่จะพาไปดูต้นลูกของพี่พรทิพย์นะคะ วันนี้พี่พรทิพย์ขายให้ถูกมากเลยนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะ นี่นะคะ เอฟ ซี ยักษ์ปักหลั่นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกัดสีเหมือนแม่เขานะคะ กระถางเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มันถือว่าถูกมากนะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีแบบนั้นค่ะ สวยมากนะคะ ยักษ์ปักหลั่นทศกัณฐ์วิชุดานี่คือตระกูลยักษ์เนาะพี่พรทิพย์
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ยักษ์ปักหลั่นไหม
ใช่ค่ะยักษ์ปักหลั่นค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมยักษ์ปักหลั่นนะคะ นี่มีสีมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะกัดป้ายเหมือนต้นแม่เขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีจุดขาวๆนี่นะคะ ดูดู ดูท้ายใบเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะ ต้นนี้ก็ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้กัดสีแล้ว ก็บอกพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ถ้ายังไม่กัดสีพี่พรทิพย์เขาก็ให้นะคะ มีลูกออกมามาแล้วนะคะ นี่นะคะ มีลูกออกมาแล้วนี่ไม้เขาสร้างหัวหมดแล้วนะคะ คือมีตะเคี่ยวตะโหนแล้วอ่ะ
ยัง ยังไม่สร้างหัวค่ะพี่แมวแต่ว่าบาง บางกระถางหนูจะใส่สองชิ้น
อ๋อให้สองต้นไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมพี่พรทิพย์นะคะ เป็นไม้ของพี่พรทิพย์ทำเองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ บางต้นให้ไป นี่นะคะ กระถางนึงก็มีสองต้น แต่ว่าตรงที่ป้าแมวดูเนี่ยน่าจะได้สองต้นนะคะท่านผู้ชมนี่นะแต่ต้นที่กัดสีเนี่ยได้ต้นเดียวนะเนี่ยนะแต่ก็สวยนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วต้นนี้นะหนู
ขุนศรีวิชัยค่ะพี่แมว
จ้า
เอาไปห้าสิบบาทเหลือสองกระถางค่ะ
จ้าขุนศรีวิชัยนะคะปลายตรงปลายใบเขาตรงเนี้ยจะเป็นแดงๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อันนี้เท้าฮีรันค่ะพี่แมวยังไม่ป้ายเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ
เสตามาลามาดเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะโอ้โหหงดารุณเนี่ย สวยนะคะท่านผู้ชมถ้าเขาเขาจะกัดสีมากกว่านี้อีกนะคะหงดารุณอะเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบจ้ะ
จ้า ต่อมาชายชนจ้า
ชายชนร้อยห้าสิบ
จ้าโอ้ยชายชนของพี่พรทิพย์อะท่านผู้ชมดูสิคะไซส์ตั้งแม่นะคะท่านผู้ชมนี่ป้ายทุกใบนะคะไม่ใช่ว่าไม่ป้ายนะป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม มีประมาณห้ากระถางหกกระถางนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วที่ไม่ป้ายละจ๊ะ
ไม่ป้ายเอาไปห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
นี่นะครับท่านผู้ชมจ๋าเอ้าต้นนู้นอะไร
ต้นนู้นเอาเอาไว้ยังเอาไว้ก่อนพี่แมว
เอาไว้ก่อน <laughs> ป้าแมวก็ชอบเห็นไอ้ที่ต้นไว้ก่อน
หนูมีแม่หงดารุณนะพี่แมว
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแม่หงดารุณนะคะ
ใช่
เอฟ ซี เนี่ยนะคะหงดารุณเขาจะสวยมากนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูจ้ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ที่เขาโลเป็นหงดารุณนะคะเขาจะกัดสีป้าย สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นต้นแม่ของหงดารุณนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ
นี่จะเป็นตู้แม่พันธุ์ค่ะ
อืมเป็นตู้แม่พันธุ์ของพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมอยากดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โทรหาพี่พรทิพย์ได้นะคะเดี๋ยวพี่พรทิพย์ก็พาดูนะ สวยๆทุกสายพันธุ์เลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า โอ้โหมาตู้นี้สิ แดงสวยไปหมดเลย เอาเอาตรงนี้ก่อน
คุ้มทรัพย์ค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
จ้า คุ้มทรัพย์นะคะท่านผู้ชมมีสี่กระถางจ้าหนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยนะคะต่อมาต้นนี้จ้า
หาดเจ้าหลาว
จ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหหาดเจ้าหลาวนะคะท่านผู้ชมนี่ใบเขาออกมาด่างแล้วนะคะหาดเจ้าหลาวนะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ก็หาดเจ้าหลาวเหรอ
ใช่ค่ะพี่แมวแถวนั้นหาดเจ้าหลาวหมดเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะ สวยๆเลยนะคะร้อยห้าสิบบาท สวยมากต้นนี้ล่ะ
วังทองค่ะพี่แมวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้า วังทองร้อยห้าสิบบาทรู้สึกเขาจะมีลูกหลานออกมาแล้วนะคะนี่นะ น่าจะมีลูกหลานออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นวังทองนะคะท่านผู้ชมสุดปรารถนาใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
เท่าไหร่เอ่ยหนู
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ้ยหน้าสวยๆกัดสีสวยแบบนี้เลยจ้ะสุดปรารถนาหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะมีห้ากระถางนะ
อันนี้หลวงพ่อพูน
จ้ะ
หลวงพ่อพูนเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้สวยมากร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมที่ตามหาหลวงพ่อพูนกันนะคะโทรหาพี่พรทิพย์นะ
อันนี้หลักชัยหลักชัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ค่ะป้าบู่ทองหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะเอาตัวนี้
อันนี้เมืองใหม่ค่ะ
จ้ะ
เมืองใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เมืองใหม่ไซส์นี้มีสามกระถางนะคะร้อย
สี่กระถางค่ะ
สี่กระถางเนาะร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ศิลาหุ้มทองเนาะ
ศิลาหุ้มทองเอาไปหนึ่งร้อยบาททุกกระถางเลยค่ะพี่แมว
นี่ท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาททุกกระถางเลยนะคะพี่พรทิพย์ให้วันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋า เอาตัวนี้
อันนั้นหนูจำชื่อไม่ได้หนูลืม
เออแต่เอาชื่ออะไรดีเลยเนี่ยมันสวยมากเลยเนี่ย
มันมีชื่อนะแต่หนูลืมชื่อพี่แมวเอาไปร้อยห้าสิบบาท
เอาอะไรต้นนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทแล้วโอ้โหต้นนี้ละบอลอะไรเนี่ยสวยจัง
อันนี้จะเป็น นี่จะเป็น อะไรเนี่ย
เหมือนช้อนเลยอ่ะ
พญามุจลินแผง
อือหือเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมวเดี๋ยวเขาก็กัดสีชมพูนะพี่แมว
จ้ะท่านผู้ชม เนี่ยเนี่ยนะคะท่านผู้ชมสวยนะคะพญามุจลินนะ
ใช่
จ้ะ
อันนี้ มหาเศรษฐี
จ้ะมีสองกระถาง
ค่ะเอ้ยสมบัติสยามพี่แมว
สมบัติสยาม
สมบัติสยามป้ายเอาไปร้อยห้าสิบบาทเหลือกระถางเดียวกระถางนี้ลูกค้าจองแล้วค่ะ
จองแล้วเนาะสมบัติสยามอะป้ายสวยๆหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะเท่าไหร่ย้ำย้ำ
ค่ะ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมอันนี้ล่ะ
อันนี้เหลืองสุยฉานค่ะ
จ้า
หนึ่งร้อยบาท
จ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
หนุมานผสานกายแผงค่ะพี่แมว
จ้ะ
เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะเอาต้นนี้
อันนี้หนูก็ลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย
อ่ะเอาไปเลยต้นนี้
เอาไปหนึ่งร้อยบาท
สวยมากท่านผู้ชมนี่นะคะสวยมาก
ค่ะ อันนั้นไก่ทองค่ะพี่แมว
เนี่ยนะ
ค่ะไก่ทองไก่ทองเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้นางฟ้านางฟ้ากระถางละห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
กัดสีสวยๆเลยนะคะนางฟ้าห้าสิบบาทจ้ะ
ใช่ค่ะ
มาด้านนี้ค่ะด้านนี้เขาเริ่มมาสวยแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นเศรษฐีเศรษฐีพันเศรษฐีพันล้าน
ค่ะห้าสิบบาทพี่แมว
ห้าสิบบาทเกาะเกร็ดละหนู
เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
เจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะคะเกาะเกร็ดเหลือสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
อันนี้องค์หญิงอรัญญาค่ะ
จ้ะ
ไม่ป้ายเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะองค์หญิงอนัญญาฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้อันนี้อะไรแล้วเนี่ยป้าย
เพชรสมเด็จพี่แมว
อืมสวยจังเลย
ค่ะ เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
ร้อยห้าสิบบาทเป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนด่างนะ
แบ็คเพิร์ลหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ มาถึงไก่แล้วนะคะไก่มาแล้วไก่ไก่
ไก่สมพงษ์ของอาจารย์ปอค่ะพี่แมว
จากกระถางละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาท
ไซส์ตั้งแม่นะคะไปอัพกระถางได้เลย
อืม ใช่
อันนี้จะเป็นเมืองพิจิตรพี่แมว
จ้ะ
เมืองพิจิตรมีอยู่สามกระถางเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะเมืองพิจิตรนะมีสามกระถางนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์ค่ะราหูอมจันทร์เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทกัดสีสวยแล้วนะคะราหูอมจันทร์นะอู้สวยมากสายใหญ่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ ไม่ใช่เบบีนะพี่บนทิพย์ขายอ่ะสวยมากจ้ะ
อันนี้หลวงปู่ทิม
จ้ะ
ค่ะหลวงปู่ทิมร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ แล้วต้นนี้หนู
อันนี้แก้วมังกรพี่แมวร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะแก้วมังกรร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะแก้วมังกรสีนี้นะร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ อันนี้เรนูไม่ด่างเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้เท้าลำไพแดง
จ้ะ
ห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนั้นซับ เพชรไอเพชรพูนซับ
จ้ะ
เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
นายเมืองค่ะนายเมืองต้นละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เหลือสองกระถางแล้วนะคะนายเมืองจ้ะ
ค่ะ ไอ้นั่นปู่เจ้าสมิงพรายค่ะ
ปู่เมฆ ปู่เจ้าสมิงพรายจ้ะ
เอาไปร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
นางเกาห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้นายจานหนวดเขี้ยวเอาไปหนึ่งร้อยบาท อันนี้นารีบูรพาแผงห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็นบอนสีบ้านพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมชอบตระกูลไก่รีบโทรมานะคะท่านผู้ชมขาไซส์ตั้งแม่เลยนะราหูอมจันทร์ก็สวยมากนะคะกัดสีสวยแล้วนะคะท่านผู้ชมขาโอ้วันนี้พี่พรทิพย์มี สวยๆทุกกระถางเลยเนาะ ท่านผู้ชมขาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะบอกต่อนะคะป้าแมวพาพี่น้องมาขายบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมขาป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่พรทิพย์ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าขอฝากเบอร์พี่พรทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่นะคะเบอร์พี่พรทิพย์นะ สวัสดีจ้า